วันนี้โฟกัสเขาก็มาซื้อ โอริโอ ของจีน แกะกินแล้ว รสมัทฉะ โอริโอ อร่อยไหม
ได้
เหมือนกับโอริโอที่ขายแถวนี้ไหม
ไม่เหมือน
ฮะ
ไม่เหมือน
เป็นยังไงอะที่ไหนอร่อยกว่า
อันนี้เย็นเย็นเหมือนยาสีฟัน
เหมือนยาสีฟันเย็นๆโหท่านั่ง ตอนนี้เราอยู่ที่เทอมินอล21พัทยา อ๋อ อร่อยมาก กล่องนี้ก็จะเหมือนรูปร่างก็จะเหมือนกล่องยาสีฟัน ราคาที่เท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่
80 บาท
80 บาท
น้ำ เย็นเหมือนยาสีฟัน
ข้างในมันก็จะมี อ๋อ มันจะเป็นอย่างนี้ สองห่อเล็กๆ อยู่ด้วยกัน